ทุกคนครับมาถึงแล้วครับผมบัตร Cross นะครับที่ผมสมัครไปเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าบัตรมันจะเป็นยังไงนะครับแทนหน้าบัตรจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าผมใช้จ่ายเท่าไหร่ในวันหนึ่งนะครับก็เติมตังค์เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยนะครับประมาณหมื่นหกแปดร้อยเกือบสองหมื่นนะครับก็ใช้บัตร Cross รูดเมื่อกี้นะครับก็ใช้ได้เดี๋ยวไปดูฮอทดอกกันว่าน่ากินขนาดไหนนะครับความน่ากินของร้านที่ผมมาประจำชื่อคาเฟ่บอสสึนะครับกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวต้องไปมหาลัยแล้วครับแล้วก็ไปเรียนนะครับยังมีฮอทดอกติดปากอยู่เลยนะครับเสร็จปั๊บเดี๋ยวคงได้เจอกันตอนพักนะครับแล้วก็ระหว่างที่อยู่มหาลัยนะครับก็ระหว่างคลาสผมก็ต้องมาซื้อกาแฟโอแสงสวยมากนะครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้บัตร Cross เดี๋ยวจะไปดูว่าใช้ตังค์เท่าไหร่ที่มหาลัยนะครับถึงแล้วครับคาเฟ่มหาลัยนะครับ혹시 아메리카노 한 잔 주세요. 아메리카노.
아메리카노요?
예.
따뜻하게 드릴까요?
어, 아이스요. 네.
레귤러 사이즈 맞으세요?
아, 네.
네, 도와드리겠습니다.
เวลาจ่ายก็ใช้ของ Cross เลยนะครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ราคาประมาณ สองพันสองร้อย วอนนะครับ ตอนเย็นทุกครั้งนะครับผมก็จะจบที่ร้านทาโกยากินะครับก่อนที่จะไปเรียนหนังสือต่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับแล้วก็ใช้บัตร Cross นะครับในการจ่ายใหม่ๆเลยสดๆเลยครับเมื่อกี้โดนไป แปดพันห้าร้อย วอนนะครับก็รืดนะครับใช้จ่ายได้แบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับอร่อยมากทาโกยากิทำสดๆอ่าสรุปค่าใช้จ่ายนะครับโดยวันนี้บัตร Cross นะครับผมใช้ไปประมาณ สามหมื่น วอนมั้งนะครับ Cross Card นะครับหรือว่า Cross Card เนี่ยนะครับเป็น solution เลยนะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตที่เกาหลีไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานเอ่อที่เกาหลีนะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อ solution ที่ดีมากนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะฝากเงินไงก็ตามเนี่ยคือ Cross ออกให้หมดเลยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยนะครับต้องจ่ายตังค์นะนะครับแล้วก็ทั้งวันผมใช้บัตรเนี้ยบัตรเดียวอยู่จบนะครับใช้แทนหลายบัตรได้